วันนี้คณะรัฐมนตรีมีมติมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะสนับสนุนข้อมูลการจัดทำฐานข้อมูลบุคคลผู้สูงอายุตามสิทธิและสวัสดิการที่จะได้รับรายบุคคลค่ะทั้งนี้เพื่อเป็นการบูรณาการจากทุกภาคส่วนที่ขับเคลื่อนงานด้านสูงอายุผู้สูงอายุนะคะ โดยจะแบ่งเป็น2เรื่องหลักดังนี้ค่ะเรื่องแรกนะคะ คณะรัฐมนตรีมีมติให้กรมกิจการผู้สูงอายุเป็นเจ้าภาพหลักและให้สำนักงานพัฒนารัฐบาลดิจิทัลและสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่นะคะสนับสนุนการดำเนินการจัดทำฐานข้อมูลของผู้สูงอายุตามสิทธิและสวัสดิการที่จะได้รับรายบุคคลและนำข้อมูลเข้าสู่ระบบและเชื่อมโยงกับแอปทางรัฐค่ะ 2 ค่ะให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุนะคะทั้งในรูปแบบของเงินสวัสดิการและรูปแบบการบริการต่างๆจำนวน 43 รายการ 23 หน่วยงานจาก 10 กระทรวงนะคะสนับสนุนข้อมูลรายบุคคลเพื่อจัดทำฐานข้อมูลสวัสดิการของผู้สูงอายุค่ะโดยให้สอดคล้องกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลพ.ศ. 2562 ค่ะ ซึ่งทั้งนี้นะคะคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติค่ะก็ได้พิจารณาเกี่ยวกับหลักการผู้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุแล้วก็มีความเห็นค่ะว่าปัจจุบันประเทศไทยยังขาดข้อมูลและฐานข้อมูลเกี่ยวกับสิทธิและสวัสดิการของผู้สูงอายุค่ะที่สามารถแสดงให้เห็นข้อมูลได้นะคะว่าผู้สูงอายุ1คนเนี่ยได้รับสิทธิและสวัสดิการอะไรบ้างและมีหน่วยงานอะไรบ้างที่ให้สิทธิสวัสดิการแก่ผู้สูงอายุค่ะโดยที่หากมีการจัดทำฐานข้อมูลผู้สูงอายุดังกล่าวแล้วนะคะก็จะสามารถลดการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุที่อาจจะเกิดการซ้ำซ้อนและสามารถนำข้อมูลดังกล่าวไปใช้กำหนดนโยบายด้านผู้สูงอายุได้อย่างทั่วถึงค่ะ
ในขณะนี้ฐานข้อมูลที่เราได้นำเสนอให้กับกระทรวงการคลังนะครับมีอยู่ประมาณ4ล้านกว่ารายชื่อซึ่งจะเป็นรายชื่อทุกคนเนี่ยที่ลงทะเบียนกับ แอปทางรัฐนะครับแน่นอนในแต่ละครั้งที่ทางรัฐบาลได้นำเสนอเนี่ยก็จะมีเงื่อนไขแตกต่างกันไปนะครับในครั้งนี้ทางกระทรวงการคลังก็เป็นผู้กำหนดเงื่อนไขเช่นกันโดยอาศัยฐานข้อมูลที่ทางกระทรวงพม.นั้นเราให้แล้วก็ทางกระทรวงการคลังนั้นก็จะไป ดูว่ากรองนะครับ เรียกว่าผ่านตะกร้านี่แหละดูว่ามีคนไหนสามารถ qualify บ้างก็ลงมาอยู่ตัวเลขที่ประมาณ4ล้านกว่ารายชื่อนะครับ
ล้านกว่ารายชื่อนี่ก็คือเตรียมตัวได้เลย
เตรียมตัวได้เลยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขอฝากนะครับสำหรับท่านที่รู้ตัวว่ามีอยู่ในข่ายจะได้รับเงิน 10,000 บาทนี้นะครับขอให้ใช้เงินให้คุ้มค่าขอให้ระวังมิจฉาชีพนะครับเพราะว่าเมื่อท่านได้เงินเหล่านี้ไปแล้วเนี่ยมิจฉาชีพก็จะจ้องกันตาเป็นมันเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นทั้ง call center นะครับรวมทั้ง เรียกว่ากลุ่มคนต่างๆนะครับอาจจะมีคนเข้ามาเยอะแยะมาก